ให้ที่ไหนได้ผลมาก ไม่เกี่ยวกับที่ไหน การได้ผลมากนั้นอยู่กับการให้กับคนมีศีลหรือทุศีล พระองค์แบ่งการให้แบบบุคคล ถ้าโยมให้ทานแบบบุคคลเนี่ยจะมีสิบสี่แบบ เรียกปาติปุคลิกทานสิบสี่ พระองค์ไล่ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน โยมให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยได้อานิสงส์ร้อยเท่า ให้ทานกับปุถุชนที่ทุศีลได้พันเท่า ให้ทานกับปุถุชนที่มีศีลได้แสนเท่า ให้ทานกับบุคคลที่ปราศจากกามได้แสนโกฏเท่า ให้ทานกับอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล นับประมาณไม่ได้ เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรเนี่ยไม่อาจนับประมาณได้ว่ากี่อาฬหกะกี่อาฬหกะ อาฬหกะก็เป็นหน่วยนับในครั้งพุทธกาลเหมือนกี่ลิตรกี่ลิตรเรานับน้ำในมหาสมุทรได้ไหมว่ากี่ลิตร นับไม่ไหว นะ นี่คือปริมาณของห้วงบุญที่ทำกับอริยบุคคล นะ พระองค์ก็ไล่เลียงไปจนถึงให้กับพระพุทธเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ โยมให้ทานกับพระอรหันต์เนี่ย นะ ต้องร้อยลูกถึงเท่ากับให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งรูป